ครับผมเจอกันหนึ่งเมษาพี่น้อง เจอกันค่ะนะเวทีเจอกันนะครับผม บ้านกองสอยดาวแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นกองสอยดาวนะครับผม แสดงอยุไซหนอวัดราชวารีครับผมบ้านโคกลามตำบลโคกลามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
เอาพี่น้องเจอไหนพระเอกเด้อพระเอก ไปไหนแม่บอกบอกลูกซอย เอาน้ำเงินที่แม่นี่มอสาวที่น้องแม่เด้อไป ใช่น้องแม่
อาไอมาบออีหลาน้อยไปสอบครับผมตอนนี้ทีมพระเอกน้อยบางส่วนเฮ้านะครับผมมาที่กองสอยดาวแล้วนะครับผมมาขายสอยดาวซอยเจ้าภาพพี่น้อง
เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
นะครับผม มีน้อง
เออน้ำพระเอกก็ได้เด้อ เออน้ำพระเอกได้ก็ได้พี่น้อง
เสียงว่าตะการตาโย ระบบไฟแสงสีว่าไว้อย่างนั้น ตะการตาว่าไว้อย่างนั้นโย
ย้อนตู้ลายย้อนตู้เอาเงินไปย้อนตู้
สาธุสาธุ
จากลูกนะ
โยมทุกคน
พระเอกให้มาขายข้างหน้าก็ได้เร็วพระเอกให้เร็ว ขายอะไรย้อนเงินให้อีแม่เนี่ยอีแม่ผู้บนใส่เสื้อคุ้มเนี่ย
บรรยากาศสอยดาวนะครับผม
เอาพระเอกฟ้องก็ไม่แล้ว
พระเอกปองมาแล้วพี่น้องพระเอกปองเกติชัยมาแล้วนะครับผม
เอาเร็วขามาอีแม่เร็วขามาพระเอกมาขายแล้วสายดาวเร็ว
วันที่ยี่สิบมีอุบลราชธานีจ้าบ้านบัวงามอำเภอเดชอุดมบอกพี่น้องนกพงศกรครับผมเจอกันนะครับพี่น้องอุบลวันที่ยี่สิบนะครับผม ตอนนี้ครับผมอยู่ที่กองสอยดาวคึกคักทีเดียวเชียวแหละพี่น้อง อาอายมาบอกครับอีหลาน้อยไปสอบเด้อครับเด้อ
ตอนนี้พระเอกนางเอกมาอยู่ก่อนสอยดาวโยมเออหมอรำเสียงที่หกยังไม่ทำการแสดงเจ้าค่ะ
สอยดาวใบละกี่บาทจ้ายี่สิบบาทครับผมยี่สิบบาทพี่น้อง ลูกน้องไฮปล่อยหรือยังคะ
คุณแม่แล้ว
อาการกำลังดีขึ้นนะครับผมตอนนี้บอสนกอยู่ที่ บูธบองตอนะครับผมตอนนี้บอสนกไข่บองตออยู่พี่น้องหุ่มร้ายหลายพี่น้องนะฮะตอนนี้กำลังหุ่มพิษบอสนกพี่น้อง
เอาพี่น้องมาสอยดาวพระเอกมาขายสอยดาวเรือมาเด้อมาเด้
เดี๋ยวหนูจะไปออดิชั่นอยู่ค่ะหนึ่งเมษาเจอกันครับผมเจอกัน
อ ยางพันไปพันมามาหาพระเอกมาทำพี่เด้อ แวะมาสอยดาวสักคนละเร็ว
เออออกไปแล้วเออโยมของใครรักไปโยมเออในหัวผู้ฟังนี่จะเห็นโยมเลยเอามาโยมมาตรงนี้โยม
ถ่ายรูปกับพระเอกน้ำถ่ายรูปกับพระเอกน้ำในหัวโลกความสีไหนล่ะแม่สีไหน สีไหนล่ะสีไหน สีไหนวะหันน่ะ
ออกไปหมดโยมแต่ว่าตอนนี้ศิลปิน
ไอ้สีไหนไอ้
พัดลมออกแล้วพี่น้อง
ศิลปินพระเอกนางเอก
พัดลมออกแล้วพี่น้อง
ที่หกโยมอ่าอยู่ตรงกองสอยด ไอ้โยมแวะเวียนมาตรงนี้
วันนี้ลำเรื่องงามตานะครับผมไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อลำเรื่องงามตาผมมีไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิด
จักบาทอะไรพัดลมนั่นน่ะ
เจอกันอีกทีวันที่สิบสองนะคร
ร้อย เขาเรียกว่าซื้อต่อสามร้อยไป
ับผม
โยมจะน้าออกไปแต่ผัดลม เออโยมจะได้แฟนโยม
เดชอุดมใกล้ไหมคะคิดฮอดครับน้อยคิดฮอดครับผม
อ้าวพัดลมออกแล้วจ้า
เออจะยกยกแค่
พัดลมออกแล้วนะครับผม
พัดลมออกอีกแล้ว พัดลมออกอีกแล้วพระเอกมากพัดลมออกครับเนี่ย
โยมไม่แฟนออกที่เนี่ยโยม
มอนสีไหนมอน
ผัดลมผัดลม
มันเรียกออกหลายแต่พัดลมมาเนี่ย
แหมแกมาแกมาวัดนะ
พัดลมออกอีกแล้วพี่น้อง
มีแกได้แฟนปั๊บเลยนะโยมนะเออแหมโยมแกยกยกแค่บาท
พระเอกเขามาจับพัดลมออกสองตัวแล้วพี่น้อง
พัดลมออกอีกแล้วพระเอกมาฟ้าอีเมมาหมันเนี่ย
อีแม่จับ
เอาพัดลมมาแล้วพัดลมออกแล้วเร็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 ว
อีแม่จับเมืดมือได้ได้แต่รถดีพี่น้องพระเอกมาเข้าเดี๋ยวได้พัดลมเลยพี่น้อง
เออนี่ได้โยมตอนนี้มาตรงนี้นะโยมนะเออเพราะว่าตอนนี้ศิลปิน้
พระเอกมาพัดลมออกแล้วบานี่ พัดลมออกอีกแล ว
อ้าวต่อไปจะพัดลมจักรยานผู้นี้
พัดลมออกอีกแล้วพี่น้อง
เออ
อาจารย์พัดลมออกอีกแล้วพระเอกมาน้ำโชคแล้ว
โอ้ ยโยมไม่ได้แค่จับ
จาดหมานหมานเนาะ
ฉันไม่ได้จับจับทันทีอย่างโยมเลยฉันยังไม่ได้จับให้เขาเลยโยมเอองั้นวันสุดท้าย
เอาได้อีกแล้วจะไม่ได้บ่
ฉันที่จับให้เขาจะปล่อยจักรยานนะ
อ้าว
อ้าวพัดลมออกอีกแล้วพี่น้อง
มามาเนี่ย
พัดลม
สีไหนละมา
พัดลมต่อกันเลยพี่น้อง
สีไหนบ้างอย่างนี้
พระเอกหน่อยเขามาจับพัดลมออกสามตัวเลยพี่น้องภายในบ่กี่นาทีพี่น้อง
ไม่ ออกอีกแล้วพัดลมอาจารย์พัดลมออกอีกแล้ว
บอกที่จะยกของตัวโอ้ยแหมแกมาแกได้แฟนจับประกอบ
เสียดายอ้ายไม่มาเจอกันวันที่สิบสองนะครับผมสิบสอง สิบสามผมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมว่าน้องอายจะมา ขึ้นเวทีวันไหนนะครับผมตอนนี้อีหลายไปสอบด้วยพี่น้องเด้อ ทีมพระเอกหน่อยเขามาอยู่กองสายดาวพี่น้องบางส่วนตอนนี้มีน้องต้นไผ่เลบดินนะจ๊ะ น้องไซมอนปกรณ์พระเอกไอธนวัฒน์แล้วก็พิธีกรคำคิงพ่อบอย พระเอกป๋องกิติชัย ฮะ ไม่มีตังค์สด แล้วก็พ่ออ้วนนะครับผม มือเลยยุสายจ้าหัวตาพานครับ ธนาโดนไหมเหรอพี่น้อง เขาทางบุญครับ ธนาโดนมาแล้วพี่น้องฮะ ได้ครับ ตอนนี้พระเอกตอนนี้พ่อลมกำลังออกครับผมตอนนี้
แวะอะไรเจ้าค่ะเออเอาเจอเจอเจอเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออ
พระเอกหน่อยเขามาพี่น้องพระเอกโดดมาแล้วพี่น้อง
เออ เอาลงสอยดาวมาเที่ยวเอาแวะเวียนมาใกล้โยมเออตอนนี้ศิลปินอยู่ตรงนี้หมดแล้วโยมอ่าศิลปินหมอลำเสียงมือของนกพงศกรอยู่ตรงนี้นะโยมเออโยมไม่ต้องคิดศิลปินให้โยมนะเออใกล้ๆคิดศิลปินโยมให้